นั่งเล่นั่งเบิ้ล กัดใจกันขอร้องทุกทางโปรดให้อภัย ปรับตัวศึกษาโดยใจหวังว่า ต้องทำให้ได้เป็นศิลปินของชาวไทยโปรดอย่าผลักไส นายใหญ่จ้า นั่งเบิ้ลนักใหญ่ ฝากไว้ในใจ ของลุงป้า ก็ฝากชื่อเสียงกับน้าอา โอ้แฟนแฟนจ้า พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้านหน้าเวที ปรบมือ ให้ ที ก็เป็นคุณในเสียงปรบมือพี่น้องมาไหมกับเป็นแรงใจหญิงสำหรับนายนั่งนะครับพี่น้องน่ารักทุกคนนะครับ เป็นไงพี่น้องสบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันไหม ไม่บายแล้วมานั่งกันอยู่ใส่เหลา ไอ้รวยได้ขนมจากหมดแล้วยัง คนรอบเสียนานแล้วไอ้เชอไม่ได้กินที่ โอ้ขณะนี้ได้มี แล้วผู้ที่ลอดลับ โอ้ผู้ที่ลอดลับ ขณะนี้ได้มีผู้ที่ลอดลับ เปิดดึกสงัดแก้วในงง ของฝ่ายหญิง ปรากฏกายในวังวังเงียบกิ่งและเสียงฝ่ายหญิงเตะกรีดร้อง โอเตือนตะโกงบันเทิง พี่ทองมันมาแล้วฮะ ว่ายิ่งคลีดขึ้นแล้วตองเออมาแล้วไปแก้วช่วยกันลักมา ไปโต้ไปช่วยกันลักมาเร็ว ไอ้ทองไอ้แก้วไปแบบนั้นกูไปลักอยู่ปากทาง พี่ทองมันมาแล้วฮะ มาแล้วมาแก้วมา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  พี่ทองมันวิ่งไปทางนั้นแล้วพี่ทองมันวิ่งไปทางนั้นแล้วฮะ เหยียดแม่มได้พบประโยชน์ทอง เตรียมตัวตายไอ้เบา ยา ไอ้ตองกวงคริสยังเลย ไปทางไหนแล้วกิงมันวิ่งไปทางนั้นเลยมาทางนี้แล้วฮะเหยียดแม่มไปยับอยู่คนม่วงไปไหน ว่าป้า ฮะ เลยว่ากูเม่นนอนดำอยู่ที่โคนม่วง ตาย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  โอ้ยรุ่ย อะไรขี้หัวรวยรุ่ย ได้เรื่องแล้วโตต้องแต่งจูจีผ่านหนังตองแล้ว ท่านผู้ชมที่รักครับ ดึกของคืนวันนั้นได้มีชายลึกลับ ปรากฏตัวขึ้นในห้องของฟ้าหญิง ฟ้าหญิงส่งเสียงร้องให้นายยอดทองสีแก้วนายโถช่วยกันจับ แต่คนทั้งสามไม่สามารถจับชายลึกลับผู้นั้นเอาไว้ได้ ท่านผู้ชมครับ ชายลึกลับผู้นี้จะเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงได้ปรากฏตัวขึ้นในห้องของฟ้าหญิง ก็ขอให้พี่น้องติดตามนิยายของกระผมต่อ และกระผมจะคำตอบกับท่านผู้ชมในโอกาสข้างหน้า โอเดียวกันจับวังจะพบ โอพี่นาตัวผู้ชาย เดียวกันจบวังจะพบตัวผู้ชาย จับไม่ได้ตอนนี้คือผู้นะ อันมาปรึกษากับสามปีที่รู้ใจ และเราจะทำอย่างไร กับเรื่องเหตุการณ์ปีหน้าที่ผ่านมา พี่ทองจ๊ะ พี่ทองจับผู้ชายคนนั้นได้ไหมอะพี่ทอง เออพระองค์ยิงกับ ไอ้จ้าที่กวงกริดแตงอยู่ปลุ้ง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  เหยียดแม่มโตยไปโอ้งกวยแกกว่าป้า นี่ต้องอ้าหม้อตำโคลกริดนี่กูต่อเจ้า โรยเหยียดแม่มเตยกับขี้หัวเว้นนอนดำเตยคนมององกว่ามัน ปรุงก้าวปรุงก้าวเหยียดแม่มจูจีผ่าน แล้วตู้รูปนน้อย ตู้มานี่น้องมา อ่ะดู ปนน้อยตู้มึงเล่นปน บ้านลุงเริ่มหลังบ้าน เล่นปนหลังบ้านลุงเริ่มเออ ตาเคยมั่งไงตู้ ไม่ตาเคยพุทธ แต่ไม่รู้เคย อ่ายืนอยู่ที่กุนกล้วย อันนู้กูสังเกตเห็นว่าใส่เกือกเล็ก ใส่เกือกเล็กกูยืนดำอยู่ที่กุนกล้วยกูเรียกไม่กันเรียกไม่กันพอกูก้าวไปแค่เหยียบแม่มพอเหยียบตีนต่อยหน้ากูเพลียก็ ก็อย่าแก้วใส่เกือกเล็กจบแล้วแล้ว แม่มใส่เกือกเล็ก ให้น้องเจนเดี๋ยวป้ากูขี้หัวมันเย็นนี่ เจนเออเจนนะ ชื่อที่นี้ออกจีนจีนเพื่อนนะคนแบบนี้ เจน ไหนว่าเลี่ยม อ่าตึงที่นี้องยิงว่าปลาดู ลุงมุมย่ำแล้ว แล้วทำยังไงพี่ ปันนี้นะครับองค์หญิง แก้วก็แนะนำให้องค์หญิงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลต่อม่อมพ่อม่อมแม่ทรงทราบ เออความ องค์หญิงปิดบังไม่ได้นี่ตองกว่ายิ่งสามเดือน ตองมันโตขึ้นทุกวันน้องความจริงไปบอกแค่วันนี้เลย ไปตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เลย ไปตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยฮัลโหลยิ่งไปเลยครับอย่าจักช้าถ้าจักช้าอันตรายให้ต้องแรงทุก แรงทุกหรือทุกจักช้าอันตราย อันรู้อันเด็กป่านี่แต่นั่งฟุกไปตั้มที่ได้ทองผมจักช้า สวยอันตาจักให้เร็วได้ทองสวย จักเร็วเพื่อร้อยบนดื้อหยัดแม่มแตกเออเออทองไงพี่ อุบาท เมื่อเนียนจักเร็วเลยปล่อยมันดื้อเป็นนะ อันเออไอ้บ้ามึงปล่อยพิษรู้กันบางนี้นั่น ไปไปน้องไปอย่าได้เวลา
โอ้นางวนระลึกนึกคิด โอ้นาพี่นาชีวิตน้อง ไปทูลต่อเด็ดพ่อเด็ดแม่แต่พี่
ไปอยู่
โอ้นางวนระลึกนึกคิดนะชีวิตน้อง อย่ามีทองไรปัว ก็เรียกว่าชั่วนักหนา แล้วจุดทกเท้าคราวเทคิด โอ้นาชีวิตที่เกิดมาแล้วบีบน้ำตาขึ้นกราบกลม องค์บรมวงศ์ โอ้บีบน้ำตาขึ้นกราบกลม อาเมื่อองค์บรมวงศ์ เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกผิดไปแล้วไปครับเสด็จพ่อ
เอาแกปัญญา มีเรื่องไรลูกมาถึงร้องห่มร้องไห้บอกพอลูกเคยทำให้เธอเสียใจบอกพอ
โอเคมาไกลพระพัก เออนี่ลูกนะก้มลงไว้ โอไกลพระพักนี่ลูกหลักก้มลงไว้ พ่อจงแก้ลูกให้ตาย อ๋อนี่ลูกไหลวาสนา ต้องไหลพ่อเรียกกำเนิดหน้าที่เกิดมา จะเลี้ยวหน้ามองตน คนผู้ใด เมื่อคิดไปหัวใจหญิงสลดหนัก เกิดผู้ที่รักเอวคลึง หน้าน้องนาจะพึงนา จุดโศกเศร้าความแต่คิด เออหรือชีวิตใหญ่แล้วทิ้งข้าไม่แล้วนางโรง อ๋อนี่เธอน้องน้ำตา เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกผิดไปแล้วเพคะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ลูกผิดไปแล้ว ลูกขอโทษเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกผิดไปแล้ว
มีเรื่องไรลูกฮะที่มาถึงร้องอมร้องไห้ มึงเปโลลูก มาแล้วอย่ายักแต่ก้องเปลืองให้ลุงเบียร์เองมั้ง เพื่อลูกรำเดียนมาแล้ว มึงไปเปโลไอ้กล้วยแควกเอาแล้ว บอกพอลูก
เสด็จพ่อ แล้วในลูกเราลองไหนต้องร้องใส
ร้องใจนายต้องไอ้ต้องเห็นดูกว่ายิงมึงเหยียบตีนว่าแม่ตีนเป็นกำกูเหยียดเหม็น จัดแกตายโอ้งอย่างเป็นว่าตีนเป็นกำเลยไอ้ปริด ไม่รู้เลยว่าแม่ตีนไอ้ต้องเป็นกำเหยียดแม่บ่น้องเกี้ยว ว่าขวกหึม ให้ดีหนังกินข้าวต้มถึงบ่อยต้องมาถึงหนัง กำมันถูปลัก ชูดลงในถ้วยข้าวต้ม ร้อยความสุขกันดูว่าแม่ตีนอย่างนั้นเรา อย่างปีวีรกรรมบนนี้เออ ให้การกล้วยก็ทำไปได้อุ้ยตายแล้ว ดูว่าแม่ตีนไอ้บ้ากูยอมเส้นดูดระเบิดอย่างเนี้ย ร้อยร้อยตู้ตื้อว่าระเบิดปอดดุ่มเดี๋ยวในปากกันได้ตายโอ้งไปเลย แต่ดูว่าแม่ตีนไอ้บ้าอย่างแม่ก็กำนั้นแตกในปากก็หลากกันกี่วันนะ ลูกศิษย์มึงแล้วลูกศิษย์แล้วแต่กูเกลียดที่สุด แต่ไม่รักมั่งไอ้เขาไปไหนแล้ว นี่นี่เพี่ลูกศิษย์กูคนคน เรียมเป็นเออ ยกขึ้นเลยลูกยกขึ้นมีไรบอกพอ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ วันนี้ลูกจะมาทูลความจริงให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทราบทุกอย่างเพคะ ในความจริงไรลูกแกปัญญาว่ามาเล่ที่ลูก
มีเรื่องความจริงไรลูกบอกพอลูก
คืออย่างนี้เพคะเสด็จพ่อ หลังจากที่มีดวงแก้วดวงนั้นมาอยู่ในนครของเราแล้ว มันสร้างความเจริญมั่งคั่งกับนครของเราก็จริงอะ แต่ทุกคืนเด็จพ่อเพคะ จะต้องมีชายลึกลับปรากฏตัวในคืนอ่าปรากฏตัวขึ้นในห้องของลูก
มีผู้ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นในห้องของลูก
เพคะ
ตึงที่นี่ลูก
และผู้ชายคนนั้น
ปันปลื้อ
ก็ใช้กำลังข่มขืนลูกทุกครั้ง
ใช้กำลัง ไปเลย แล้วนู่นโดดถอยหน่อยพี่นู่นกันเร็ว ไอ้ตู้ผมขี้กราดดีตายโฮง อารมณ์โดดปอดน้อยลงเหมือนไหวคุกยันไม่ว่างเรือไว้ เนี่ยบอกเลยว่าบูดที่หนังนี่บัวนั่งมิกได้บัวมือชิงมันรู้มันไม่ก้าวเก๋ ซอยลงงูไรนี่ปวดไหนนั่งยุ่นรูปกันเล่กันว่าพกเพ็กมันดิ ซอยกูเล่นในตึงบอสนั่น มึงเล่รูปล็อกกูตัดปีงขี้ตัวอย่างแบบเนียนเม็ดดิ ไอ้ตู้โดดปนไหนแก้วแก้วเจอกูที่ ซอยตกใจอย่างแม่มดูดเอาตีนยางในปองวันตีนแนวหนอ มาตู้มา น้อยอยู่เป็นเพื่อเจอที่เจอที่เป็นเพื่อจีจีจี จีไรมึงไงเปรตมัน มีผู้ใจลึกลับกาว่าลูก
เพคะ
แล้วใจกำลังข่มขืนลูกทุกครั้ง
เพคะเสด็จพ่อ และตอนนี้ลูกก็มีท้องเขาสามเดือนแล้ว
ไอ้ยะ ลาค่ะ ไอ้ตัวนั้นราคาคือเหยียดผม ไอ้ตัวนั้นราคา โอ้เหยียดแม่มเรามีความทุกข์เหยียดแม่มมันนุกขึ้นนะไอ้ตัวนั้นราคาเหยียดมันควันตายโอ้ ไอ้ตัวนั้นราคา แกบอกที่ว่าไม่ใจกู เออ เดี๋ยวมึงกันหนังไอ้เจ้ยเจ้ยจำเปลือไปต่ำเต้าเลย กูทำเพื่อรู้ว่าแกไม่ชอบราคากูละ จอยเห็นคนเฮือนแรงราคากับกูกูใจกูที่กูทำเพื่อใจเมืองนี่ใจแคบ ใจแคบเปลือไอ้ลูกสาวลุงเริ่มบอกกันนายนั่งกินข้าวป่าดอยราคา แล้ววันเย็นนี่กูใจกูที่ ปล่อยนั้นมันกดราคากันเลยต้องไม่ราคาเดียวนะ มึงเตือเจ้าเมืองไงต้องแต่เตือเจ้าเมืองตอนเดียวต้นดับรูปไอ้ต้องอย่าใส่แพงนะ เดี๋ยวเฟรด ไว้เมาเสียวกลานอยู่นี่ เอ้ยไอ้ต้องพี่นี่ผมไปอยู่บ้านนั่งเพียกไล่เดือนมึง เออป้ากูมาตุ่มมาเตะกล้วยเตะแกรูปนั่งเลยเริ่มไล่ขึ้นกู ลมปัดบงอยังนี่เตะกู นั่งกล้วยป้าเป็นนั่งควักเลยมึงเรียกคนก้าวรัน นี่มีผู้ใจลึกลับทำให้ลูกทองสามเดือน
เพคะ
ว่าเพื่อแม่ ลูกเจ้าเจ้าเมืองสร้างความเดือดร้อนขึ้นแล้ว นี่ก้าวนี่โรไปถึงไหนอายไปถึงนั้น ลูกเจ้าเจ้าเมืองตองไม่พอนี่แสดงว่าหน่วยงานรักษาความปลอดภัยในบ้านเมืองเราช่วยถึงขนาดนี้แล้ว ลูกเจ้าเจ้าเมืองมีคนมาทำให้ตองได้ถึงสามเดือนตั้งๆว่าแต่มีม้าสามตัวมาคว้าวหน้าห้องลูกยิ่งเราอยู่ บ้าว แล้วมึงงอนขึ้นเสย กูจะน้องน่ะอยู่บายแล้ว มึงหนังไอ้เจ้ยแต่เดี๋ยวกูกวัดเจ้าเมืองนี่ได้ฉีดยารบดึงก็ได้ เอาได้ลูกแกปัญญา ในเมื่อเธอให้คำตอบกับพ่อไม่ได้นี่เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองนี้ต่อไป
เอ๊ะ หมายความยังไงเพคะ
คือวันนี้ลูกเออเราเป็นผู้นำคนต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับประชาชน นี่ถ้าประชาชนก็รู้ว่าลูกว่าลูกเจ้าเจ้าเมืองตองไม่พอนี่ ประชาชนจะพากันกันหาหนึ่งท่าเรื่องจำเสียจะตึงมาพอ ทีนี้วันนี้จำเป็นแล้วลูกเออ ลูกจะต้องออกเดินทางไปจากนครไฟซาลี
แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนเพคะเสด็จพ่อ
อยู่ที่ไหนเรื่องของเธอ เข้าใจไหมเธอจะอยู่ในบ้านเมืองแห่งนี้ต่อไปไม่ได้แต่ถ้าเธอออกไปแล้วถ้าเธอให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนได้ว่าคนที่ทำให้เธอต้องเป็นใคร เธอก็สามารถจะเดินทางกลับเข้านครได้
แล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนเจ้าเมือง
ใช่
นี่ตันตั้มปนีตันใจร้ายนัดแล้วเจ้าเมืองตันใจดำตันจิกโลกออกจากเมือง
อ๋อไม่ได้เลย เรื่องจำเสียตึงมาเราเข้าใจไหม
ตันใจดำนัดโลกเจ้าเมืองเออ ตันตั้มปนีกับโลกฉันไม่เคยคิดเลย โอ้เมจับข้าวเขา โอ้จังหน้ากดสู้หนัก โอ้หน้าลูกแก้วปัญญาเออ เลยแม่จับข้าวข้าวหูนี่จะงดสู้นัก โอ้ลูกรักพ่อมวย นี่แม่จะช่วยเธอแบบนะ หนูกับพ่อนี่กับลูก ที่แม่พูดความห่วงใย เมื่อเธอจากไปแม่สุดเศร้า เออน่าลูกน่ากว้าวลำเค็น คงไล่วันแล้วนะลูกที่เธอลาลับ เส้นตุกตับเนื้อเนื้อทอง อ๋อนี่ใครจะได้มองเห็น เส้นโชคเศร้าประนางเจ้าคว้ารำเค็นออกกอดเนื้อเย็นแล้วร้องไห้ โอ้เธอจากกายมันเดอ เราต้องจากกันแล้วนะลูกแก้วปัญญาลูกรักของแม่ เสด็จแม่อย่าส่งพระกันแสงเลยเพคะ มันเป็นเวรเป็นกรรมของลูกไม่ใช่เป็นเวรเป็นกรรมไรลูก แต่เธอต้องออกจากนครเพราะพ่อของเธอมันใจร้ายพ่อเธอมันใจดำ ไอ้พ่อไม่มีความรับผิดชอบไอ้พ่อแมวแควเดียวกับซุน เธอแหละพ่อแมวแต่ลูกตอนมันกวาวเมียกวาวกวาวกวาวพอเปลวเดียวกับซุน ไม่ใช่มันเซิร์ฟแล้วว่าลูกมัน โปเมียกี่ตัวกี่ที่ทองที่จำที่แจมโรแล้วพ่อแมว ไปตลกอย่าเสียใจลูกไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวแม่กว่ากันไปอยู่บ้านลุงเริ่มลูก ไปช่วยใช้อาหารหมูแกลูกเออ ไปอยู่บ้านลุงเลิมเออไปช่วยโกยขี้หมูแก นะ แม่ป้าไปอยู่นั่นเลย แล้วลูกจะไปอยู่บ้านหนังตัวหยาบไปไอ้กวยเย็ด ทำไมอะเฉยไม่ได้ ตัวตีพี่น้องเออฉันลืมไปนี่ นั่งมันต้องมีมั่งกล้องมันมีพี่น้องเออชาติกับจิ้นก็มันโคกัน เด็กที่แปดไอ้กล้วยจบนักหน้ามาแล้วลูกมา เจียมเลย หรือว่าไปโยกับลุงร่านก็ได้เนี่ยมือตับอาจารย์วี่แต่เนี่ย นู่นพี่น้องมาลุยมดเธอได้มาควักลุงเบิ้ลมั้งไง อย่าแคบรับแต่เดี๋ยวได้เลยดูได้ดูด้วยดำก่อน ลูกจินก็ได้นี่พวกนี้เหนื่อยกันเลย เฮ้เจ้าเมือง นี่ตันตั้มปนีตันใจดำนัดแล้วตันจำไว้เลยตันยิกโลกออกจากเมืองแล้วก็ยิกไปเลย แต่ตันจำไว้เจ้าเมืองเออ ทราบใดตีแก้วปัญญาไม่กลับก้าวนครเราต้องคนแยกอ้องกันนอนแล้วกูไม่แย่ง หวาน เหตุแม่มไปที่ซ่าก็ได้กูใจพลื้อเนี่ย เดี๋ยวกูตัวนั่งเคลียร์คนเดี๋ยวเดี๋ยว ป่ายเปียกไปตีอยู่แล้วคืนนั้น กายเบานั่งเบากูแจนปล่อยเดี๋ยวป้าไปส่งใจเดือดร้อนกู ใจเชื่อได้แล้วลูกศิษย์กูได้พวกมัดแรงอย่างแม่ม ฮ่าได้โบมาซ้ำตัวโบ ไอ้แก้วก็งอนลุงเงียบแม่ม ติดตามแก้วปัญญาไปไปไปดูแลองค์หญิงอารักขาองค์หญิง เราใจโบสู้ใต้ตูดกับความผิดครั้งนี้ไปเร็วเออปันนี้กับม่อมพอเออกระหม่อมน่าจะต้องพร้อมจะไปหยิบเสื้อชั่วโมงครับ แต่ว่าปันนี้ครับ กระหม่อมไปก็ได้แต่ตอนนี้ก็พอดีผมแบบว่า แบบว่าพลือนายต้องคือผมติดตามองค์หญิงก็ได้แต่ว่าผมปันนี้ ปันพลือคือแบบว่า ไอ้ไรเมียเล้งไงแก ซอย กูก็ตั้งเจ้าเมืองแต่กูแม่เล้ง แล้วมึงก็แลงไอ้จงจงไปนี่ต้อง เจ้าเมืองแกมากขี้เนียนแกให้นี่แลงไอ้จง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 แกนะเออ เจ้าเมืองแกให้อยู่แล้ว หรือนายต้องคือปันนี้ครับ ผมมีติดตามมงยิงไปก็ได้คือแบบว่าจงจงกันครับ ไอ้ไรจงจงคือคือแบบว่า มันจงจงกันครับ ไอ้ไรจงจงเมียเล้งไงครับ แล้วแรงจงจงนี้แรงแบบควันปาสากเข้าใจไหมโอ้ส่งส่งแล้วก็ควันปาสากใช่ไหมแกเออเจ้าเมืองแกให้ได้ต่างแกมากกินเนียนไหมส่งส่งแล้วก็ควันปาสากแกนะเออ อ่ะคือวันนี้ครับเจ้าเมือง ปันพลือนายต้องคือแบบว่าจงสงนะครับ ไอ้ไรจงสงคือแบบว่าควันปาสากกัน ไอ้ไรควันปาสากคือจงสงกัน ถ้าไม่ต้องไม่ได้แตกเบือดมา เดี๋ยวโต้จัดการเอง เออม่อมพอครับ ว่าพลือนายโต้ส่งพระราชทศไปกันลังฮิตครับ เอ่อโต้กราบทูลลาม่อมพอติดตามวงยิง อ่าก็นายโต้โชคดีไม่เอาแล้ว ซอยผมมีตามม่อมพอสักนิดแต่ว่าเดินเดินเดินสักปักถึงอยากกินนมจีนสักจาน พอถามแม่ค้าว่าจานต่อได้แม่ค้าว่าจานยี่สิบถึงให้กับโชคดีที่ม่อมพอให้นี่แม่ค้าเอาไหมครับ ไม่เอาหาเลยเพี้ยนเป็นในอื่นตา นายโต้อีก็ได้ก็ตัง สักห้าพันอ่าได้นายโต้ เอานายโต้ห้าพันเป็นพระกุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็ไปจะติดตามลูกแก้วปัญญาไป
แต่แต่ปันนี้ครับมั่มพอ นี่เราได้กันเป็นความลับเนี่ยไอ้แก้วไอ้ทองมันรู้ ปันเพื่อ คือไอ้แก้วไอ้ทองอันนี้ก็ต่างสนแต่มันแน่นเล้ง นายต้อง อย่าเจ้าอย่าเจ้า ไอ้ตู้เล่นอะไรเจ้าเมืองนานช่องนานไอ้แก้วไม่รู้เด้ ซอยก็ว่าไอ้แก้วไอ้ทองอันนี้ก็ต่างตึงกันแต่มันแน่นเล้งมันบัดซี่มันอาย ถึงทีเนี้ยมันหลายตึงนั้นควักไปกับผม แต่ผมคอยไปเบงให้ตามทาง โอ้ยแจ้งคว้าไปกับนายตู้หันเลยแต่ผมไปแล้วมันพออยากบอกกันพวกนี้มันอายกันเลยนะ อ่าได้ได้ฉันไม่บอกเอากล้องนายโตห้าพันกล้องนายแก้วห้าพัน ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปแบ่งให้หน้าโรงเรียนสังฤทธิ์ต่อเดียว แต่ถึงทีนี้มันพออยากแต่แรงพวกนี้มันอายกันเออไม่แรงครับลาครับ วายโต้ทางใดได้ไปมั่งแล้วเห็นไหม หนูได้ยิ้มไปปากวงไม่ได้ปริด ปักไอ้ดีอะไรกันอย่ามาตุงแต่อะไร ยวกตั้งเย้ามาปักลงบนกูจำปลื้อมันแล้ว เออมันพอกับผมลาก่อนแล้วปล่อยแล้วคือคือแบบว่าส่งส่งกัน ไอ้ไรส่งส่งคือควันภาษากันกับ ไอ้ไรควันภาษาตรงตรงนี่ ไอ้ไรตรงโอ้แต่แกแมวเหรอกูไป เลยจริงลุยตูเนียนแม่ อ่าผมลาม่อมปอกับนายแกอ่าม่อมปอนายแก้วก็ลา อ่าไปแล้วนายแก้วแกก็นี่ไปคือแบบว่า แบบว่าเพื่อคือจงจง เหยียดแม่มาตวงลาวจงจง ไอ้ไรจงจงคือว่าควันป้าจากกันมอม ไอ้ไรควันป้าจากจงจงกัน พอนายแก้วต้องการเงินออกแล้วคือเฝ้ากู ว่าพลื้อต่อเจ้าเสียเจ็ดตัวพูดอย่าลืมมัน เออ สามตัวเดียวคอยรับมานะ ถ้าเคยอยากได้ตัวเดียว นั่งบนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากแค่เดี๋ยวออกจากพี่เดี๋ยวพี่บอกเอง นั่นนะครับพอได้ใจใจในการเดินทาง อ๋อนายแก้วต้องการเงินครับแล้วเบอร์เราคว้าไปกับนายโต้แล้ว ไอ้เจ็บมั่มเปล่าอับลือก็ นายโต้บอกว่านายตองกับนายแก้วอายไม่กล้าจะก็ตึงไอ้จ้านนี่คว้าไปกับนายโต้ ตึงทีนี้ครับตอนนี้จะเป็นควักไปแล้วก้องนายโต้ห้าพันก้องนายแก้วห้าพันโยตินายโต้เรียบร้อย อะไรเว้ยแต่เปรตนูยิ้มไปปากวงไป โอ้ไอ้โต้ มึงจ่ายวันละห้าพันแล้วได้ยาววันละได้เห็นแหว รู้แล้ว